สวัสดีค่ะ พบกับครูดาและช่องครูดาวาไรตี้ วี สอง นะคะ ตอนนี้ มายืนอยู่ที่เขาเรียกว่าตลาดเนาะตลาดนัดตาดแคนนะคะ นะหมู่บ้านเมืองใหม่นะคะตาดแคนซอยสิบสี่นะคะนะเดี๋ยวครูดาจะพาเดินชมเนาะอันนี้นะมาเร็วไปนิดนึงนะ <laughs> นะแม่ค้าแม่ขายเพิ่งมาลงของยังไม่เสร็จก็มีนะคะ นี่นะ คือมามาแต่วันมาแต่วันนะคะอ่าก็จะพาชมเท่าที่แม่ค้าเขาวางก่อนเนาะนะเดินสักรอบสองรอบนะคะนี่มามาเริ่มก็เอาตรงนี้เลยนะคะอืม ผลไม้เออผักผักนะพวกผักสดต่างๆนะคะทุกคนนี่นะ นะมีทุกอย่างนะ ทำกินเองง่ายๆนะมีผักมีอะไรให้นะคะเป็นขายเป็นกองเป็นลูกเป็นอะไรนะมีแตงกวานะ นะผักกาดผักชีต้นหอมก็งามๆสวยๆนะโอ้โหผักกาดงามมากเลย นะมัดเท่าไหร่จ้ะ สิบบาทเนาะทุกคนผักกาดดอกผักกาดจ่อนบ้านละเด้อนี่นะ ผักกาดเงางามๆเนาะ โอ้ยดอกสวยมากทุกคน เอาบัดนี้เฮา ว่าแล้วคุณดาก็ ลองเลยบัดนี้ นะ มีรถมีแหลกแจกแถมอยู่บ่ หื
มันใหญ่
มัดไงแล้วอ่ะทุกคนนี่นะนะโอ้ยผักกาดดอกสวยมากนะคะ อ่า อ่ะค่อยเอาสามมัด ผักกาดดอกผักกาดจ้อนผักบุ้งมัดเท่าใด
บาทมัน
สิบบาทคือกันบอกอันอันเดี๋ยวเดี๋ยว ผักกาดสองมัดพออ่า อ่าเดี๋ยวอุดหนุนนั่น อันนี้เนาะผักซีลาว
บาทจ้า
สิบบาทเด้อทุกคน นะสิบบาทพอสิบบาทพอนี่เอามัดหนึ่ง
เจ้าจ้า
อ่าได้ผักกาดดอกสอง ผักบุ้ง ผัก ผักบุ้งเดี๋ยวเอาไปไปแช่น้ำเนาะ อืม อ่าผักบุ้ง อันนี้แล้วแม่
สิบบาท
ทุกอย่างสิบบาทเนาะผักนี่เนาะ โอเค
ตรงนี้ค่ะ
อ่ากูดาได้ผักกาดผักชีลาว ผักกาดผักชีลาวเอาไว้แกงเนาะ อืม ยังอีกแบบนี้แล้วผักบุ้ง อืม เอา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 เพิ่มนี่ อ่ะผักกาดงามเกินอ่าเป็น สามสี่ห้านะ อ่า เป็นห้าสิบบาททุกคน ซื้อแล้วก็มาแล้วก็เจอผักเลย นะ นี่ได้ผักสวยๆนะคะทุกคน ห้าสิบ สี่แม่ สี่ห้าอ่าโอเคสรุปแล้ว เจอผักเอาผักก่อนเด้อเดี๋ยวงามๆมันหมดเด้ บอกว่ากลับแล้วจะมาเอามาใหม่ไม่มันไม่เหลือให้เราเลย แต่ว่าฝากไว้ได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
เอาแม่เอาฝากสอนไว้ก่อนเดี๋ยวไปหาถ่ายคลิปกันเนาะอ่า โอเคซื้อแล้วนะได้ผักกาดสามมัดผักซีลาวหนึ่งผักบุ้งหนึ่งนะห้าสิบบาทฝากไว้นะแม่เนอะโอเคปะ ไปเดินต่อ นะเผื่อได้อะไรแปลกๆอีก นี่ผักกาดหิน ผักกาดหิน กินกับลาบเนาะ โอ้ยผักหลายทุกคน ผักหลายผักหลายนะปะเดี๋ยวพาเดินชมกันเด้อผัก อัน อันอันอันนี้เขาเรียกว่าผักอะไรนะแม่
ผักไผ่
ผักพายหรืออัน มีเรียกอย่างอื่นอีกไหม กันจองเออเออเออผักกันจองทุกคนอุ้ยแดดส่องเนาะนี่ งามงามทุกคนนะคะอ่าแต่ว่าเฮาบ่มีเมนูเนาะไว้กินกับข้าวปุ้นแมันบ่ โอเคนะขออนุญาต ส่องเบิ่งกันเด้อแม่นะคะอ่าถ่ายวิดีโอนะพาเขาชมตลาดตาดแคนหน่อยเนาะเคียงหมูเด้อนะเนื้อเนื้อเนื้อบ่แม่นหมู
เนื้อครับผม
เนื้อเนื้อวัว
ครับผม
โอ
เนื้อวัวน้อย
้ อ่าวัวน้อยนะว่าดูสีมันนะเนาะ
ทุกวงตองเลยครับ
เออนะอือหือ ยังยังเบิ่งก่อนบ่มีเมนูในใจ <laughs> หาอะไรกินง่ายๆก่อนนี่เนาะเนี่ย
ขนมไทยครับมีกะทิ
โอ้มีกะทิทุกคน
ครับมีกะทิครับ
สำเร็จให้เลยนะนะ
สามสิบบาทครับ
เออสามสิบบาทนะ
ตะโก้เผือกเปียกปูนสังขยาหม้อแกงครับวุ้นใบเตยครับ
อ่า โอเคโอเคหมายตาไว้ก่อนเด้อ
เจ้าเก่าคำชะอีครับผม
หมายตาไว้ก่อนทางออก
ขอบคุณครับ
<laughs> นะพา เอฟ ซี เบิ่งก่อนเด้อ
ครับ
อ่าป้ามีนะ นี่นะ หอย กินบ่เป็น นี่โอ้เห็ดจานละสามสิบเด้อทุกคนสองจานห้าสิบ นี่นี่นี่เห็ดฟางเห็ดฟางลูกโตๆเลย โอ้โหงามมากๆเลยทุกคน ต้มเข้มเนาะ
ต้มยำ
ต้มยำต้มเข้มแซ่บนะ ทำน้ำปนเห็ด
แอน
ป้าทุกคนนี่นี่นี่ จานละสามสิบสองจานห้าเด้อ
ครับ
บ่แม่นค่อยสิกลับเฮือนนี่เต็มรถบ่นี่
ตาแคนซอยสิบสอง
เพิ่งเพิ่งมาครั้งแรก
ครับผม
เมื่อไรก็มาบ่หอด เมื่อกี้ขับรถไปถึงวัดป่าศิลาวิเวกแล้วเด้ ย้อนมาไหม
ไปหอด
ย้อนมาไหมอืม อยากเห็นว่าโอ้วันนี้วันพฤหัสนี่เนาะอ่าได้ยินว่าวันพฤหัสตาดแคนสิบสี่ มาพิสูจน์แล้วค่ะทุกคน มันน่าซื้อไปทุกอย่างเลย <laughs> ดูดูดูไก่ ป๊าด ตัวเท่าใดไก่ทอดคง
คงยี่สิบห้าจ้า
คงยี่สิบห้าบ่ อืม อันนี้กรอบแล้วมันบ่ บ่ซับบ่อาย
บอครับ
บ่อืม
พาเลี้ยงตัวเองครับ
<laughs> เออเอาจักโครงเนี่ยแม่ อืม เอาโครงซับเนาะ
สับนะ
อ่าครูดาได้โครงไก่นะทุกคนสับเลยค่ะ จักคนจักหมากินน้ำกันนั่นแหละอืม เดี๋ยวนี้หมามันไม่ค่อยแวะไว้มันมันหน้ามันติดผู้เบานะ เรียกมันบอกบอหันมาหาเลย นะ เนี่ยวันนี้กับ ต้มอะไรนะต้มแซ่บเครื่องในก็ เทไว้นั่นแหละ
ผัดไทยไหมคะใส่หมูกับไทยเลยนะ
สองตัว โอ้ เอาเอาอีกตัวก็ได้แม่
เอาอีกตัวนึงนะ
เป็นสองเนาะ
เป็นสองนะ
เผื่อเผื่อหมานั่นแหละ
พักมาหมัก
ตัวนี้เหมือนจะง่าม อ่าเอาสองตัวนะโครงไก่ทอดนะ โครงละยี่สิบห้าทุกคน โครงไก่ทอดนะคะ เอาสองโครงเนาะเผื่อน้องหมาแวะมาหา อืมลูกสาวคอยหลาย หาแต่ผู้เบาแล่นจวด เรียกบอกขึ้นเลย ย่านท้องอีกแล้ว
เที่ยวหาผู้บ่าวแล้ว
เออแต่ว่าบ่บ่บ่แม่นของเฮานะของป้าเพิ่น
ไม่ต้องใส่จ้ะ
แต่ถ้าบ่บ่อันบ่ทำหมันนี่ย่านท้องอีหลี โอเคนะไม่เห็นนานแล้วนะโครงไก่ทอด กรอบๆโครงไก่ทอดกรอบๆสองโครงนะเผื่อ เผื่อคนเผื่อหมาเอาน้ำจิ้มน้ำนั่นแหละ
หนูชอบ
<laughs> เอาไปให้หมาเลยเอาน้ำจิ้มด้วยเด้อวันนี้
อันนี้หนูชอบกินใส่กับส้มตำ
เอออร่อยนะแพะนะ
ใช่ใส่กับส้มตำอร่อย
อันแล้วก็เอาผัดไทยห่อหนึ่ง
จ้า
อืม ก็โอเคเนาะผัดไทยกับอันนี้
สาม
ผัดอ่า
เออ นั่นไหน
นะได้โครงโครงไก่ทอดนะคะสองโครงนะคะอันนี้ทั้งคนทั้งหมานะคะอืม
เจ็ดสิบห้าจ้า
แล้วก็เป็นอ่า กินแทนข้าวเนาะวันนี้ ผัดไทย ไก่สองโครงนะเจ็ดสิบห้าบาททุกคน
ขอบคุณค่ะ
อ่าไปต่อนะ โอเคนะคะเดี๋ยวคลิปนี้นะครูดาขอจอดไว้กับร้าน ผัดไทยเจวันนะคะตลาดนัดตาดแคนซอยสิบสี่นะคะทุกคนนะกับ ไก่ทอดกรอบๆผัดมาม่าผัดไทยนะคะห่อละยี่สิบห้าบาทนะทุกคนนะอร่อยอร่อยอิ่มๆนะคะ